หมูสามชั้นนี่ก็จะเป็นแผ่นๆแบบนี้เลยนะครับ นี่วันนี้ก็สวยงามมากเลยนะครับมันน้อย ขั้นตอนแรกเราก็จะใช้ มีดปลายแหลมนะครับ ทิ่มหนังให้พุนถี่ยิบเพื่อจะทำให้หนังเรา กรอบ ทิ่มหนังได้ประมาณนี้นะครับนี่ ประมาณนี้พอละ น้ำส้มสายชู ด้านหนังที่ทิ่มไว้นี่ก็จะ นี่นะครับแช่น้ำส้มสายชูไว้ สิบนาทีนะครับ เพื่อให้กรอบๆเหมือนกัน แบบนี้ แช่ครบเวลาแล้วก็ ไม่ต้องล้างเอาน้ำส้มสายชูออกนะครับแบบนี้นะครับก็ ใช้ได้เลยเดี๋ยวเราก็จะมา มาหั่นกันนะครับหั่นเป็น เส้นๆนะครับก็จะ กว้างหนา ก็ตามชอบ มีดนี่รับเองนะครับรับเมื่อเช้า นี่นะครับ รับยังไงวะเนี่ยไม่คมเลย หมูของเราก็หั่นเป็นเส้นๆแล้วนะครับ กระเทียม รากผักชี ตะไคร้ พริกไทย โขลกให้แหลกเลยนะครับแบบนี้ น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำตาล พักหมักไว้สิบห้านาที ทำตะไคร้ฝอยนี่ก็เอาตะไคร้เนี่ยหั่นท่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะมาโขลก เกลือนิดหน่อย ก็จะได้ ตะไคร้มาเป็นฝอยๆนะครับเสร็จแล้วเราก็จะ บีบนะครับบีบ บีบนี่นะจะมีน้ำออกมานะครับ น้ำออกมาอย่างนี้นะครับ น้ำตะไคร้เพียบเลยนะครับไม่เอานะครับเอาแต่ตะไคร้แบบแห้งๆเสร็จแล้วเราก็จะมากระจายออกจากกัน กระจายตะไคร้ แป้งทอดกรอบ ใส่แป้งทอดกรอบเสร็จแล้วก็คลุกเคล้านะครับ นี่ หมูหมักครบเวลาแล้วก็ แป้งทอดกรอบ ใส่ไป สองช้อน น้ำเย็น หมูของเราก็พร้อมทอดแล้วนะครับ การทอดนี่น้ำมันต้องใส่เยอะๆนะครับทอดด้วยไฟกลาง หมดขวดเลย น้ำมันร้อนแล้วก็จะใส่ ตะไคร้ก่อนเลยนะครับตะไคร้ฝอย ค่อยๆใส่กระจายกระจายกันไป เริ่มจะเหลืองแล้วนะครับตอนนี้ตะไคร้ของเรานี่ก็ เริ่มแล้วเริ่มแล้วใกล้แล้วนะครับนี่ เดี๋ยวก็รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเขาจะกรอบ ก็ได้เท่านี้นะครับอย่าอย่าเกินนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไหม้ เกินกรอบแล้วนะครับวันนี้ก็พอแล้วนะครับใช้ได้แล้วพอเลย หมูของเราก็เอาลงต่อได้เลย ทอดชิวๆน้ำมันไม่ระเบิดสบายสบาย
Okay.
แต่ตอนนี้ร้อน ด้านหนังนี่ก็ต้องเอาลงด้วยนะครับมันจะได้ ให้เขาแบบ กรอบๆนะครับนี่เอาด้านหนังลง เราก็จะกลับหน้า เอาด้านหนังลงนะครับ น่า เราก็จะทอดจนแบบสีสันมีแบบนี้เลยนะครับใช้ได้แล้วพอเลย เกือบไหม้ แต่ก็ยังดีอยู่ พอ น้ำจิ้มก็น้ำปลา ซอสหอยนางรม ซอสหอยนางรมก็นี่ก็จะทำให้น้ำปลาเอ้ยน้ำจิ้มของเราเนี่ยเข้มข้นนะครับ น้ำมะขามเปียก น้ำเชื่อม พริกป่น ข้าวคั่ว ต้นหอมซอย หอมแดงซอย มาหั่นกัน หมูก็หั่นเรียงใส่จานอย่างสวยงามแล้วนะครับเราก็จะเอาตะไคร้ฝอยเนี่ย มาวางไว้นี่ตะไคร้ฝอยนี่ เหมือนกับหมูฝอยเลยนะครับ น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มก็ต้องวางไว้แบบนี้ หมูทอดตะไคร้พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็เป็นหมูสามชั้นนะครับหมักตะไคร้แล้วก็มาทอดนะครับ จิ้มนี่แซ่บๆเลยเราจะกินคู่กับตะไคร้ฝอย ผักชี หมูทอดตะไคร้ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ อันนี้ก็ จิ้มแล้วก็จิ้ม แล้วก็เข้าปากอืม ตะไคร้ฝอยนะครับก็ กินได้ โอ้ฟังเสียงบะหมี่เคี้ยวนะกับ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 เลยนะครับ นะขอคิดครับ อ๋อตะไคร้ฝอยนะครับไม่ใช่หมูฝอยอืม อร่อยอร่อยเลยนะครับ ผักชีได้นะครับผักชีผักชีผักชี อ่า อืม ต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับวันนี้ไม่มีข้าวนะครับวันนี้บอกถูกใจมากเลยไม่มีข้าว เสียงกรอบนี่ฟังแล้วสนั่นหูเลยนะครับ โอ้ตะไคร้ <laughs> ชอบเลยนะครับตะไคร้ เป็นไงครับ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 โอ้